สวัสดีครับ ผมนายทัพพสาร อาศนะ รหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ คลิปนี้ผมจะมาทำการใส่ภาพแยกส่วนลงในภาพเขียนแบบนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็เปิดไฟล์ช่วงล้อหน้าขึ้นมานะครับ เอาเป็นแบบที่ Export แล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไปแล้วก็ ใช้คำสั่ง make drawing from assembly นะครับ อ่า เราก็เลือก เอ สี่ นะครับ เป็นแบบแนวตั้งนะฮะ กดตกลงครับ ต่อไปแล้วก็ลากภาพไอโซเมตริกของช่วงล้อหน้านะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็ปรับสเกลเป็น หนึ่งต่อสิบ นะครับ โอเค กดตกลงครับ ต่อไปเราก็คลิกขวานะครับที่ Drawing View หนึ่ง ครับ แล้วก็กดที่ Property นะครับ ก็เลือกที่ Explode นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ Show in Explode State นะครับ กดตกลงนะครับ อ่า ภาพช่วงล้อหน้าของเราก็จะ Explode ออกมานะครับ ต่อไปเราก็จะ Insert ตารางขึ้นมานะครับ แล้วก็กดที่ Insert แล้วก็ Table นะครับ แล้วก็เลือกที่ Bill of Material นะครับ ก็เลือกติ๊กที่ Part Only นะครับ กดถูกนะครับ อ่า เราก็จะได้ตารางขึ้นมานะครับ อ่า แล้วก็ปรับตารางให้มีขนาดเหมาะสมกับกระดาษของเรานะครับ ตรงนี้ก็ทิ้งไปเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะใช้คำสั่งบอลลูนนะครับ ชี้ส่วนประกอบต่างๆนะครับ อ่าเราก็กดที่ Auto Balloon นะครับ จากนั้นก็เลือกที่ Type Fit นะครับ อ่า แบบ Circular แล้วกัน ตรงนี้ก็เป็น Item Number ถูกแล้วนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับ แล้วก็เลือกที่รูปนะครับ อ่า เราก็จัดตรงนี้ของเรานะครับ อ่า โอเค กดตกลงครับ อ่า เราก็จะได้ภาพแยกส่วนในงานเขียนแบบแล้วนะครับ ก็ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ